ตีเอ๊ะ
อ่า อะไรจ้า
เอ๊ะ
อ่า ว่า ว่ายังไงก่อน จ้า อ๋อ อืมตี ตี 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 เอาแจวแจว
อืม บอกว่าเศร้าอย่างเดียว <laughs> เมียบ่เมียติเฮ้อตั้งแต่แม่เข้าห้องน้ำเออเว้าดีแท้ลูก
บอกไปเจ้า บอกกอมลิงเลยจ้าเนี่ยบอกกอมหมามี่รับเลยจ้าเนี่ย บอกจนหลับ โอ้ อุ้ย
โอเค
อ๋อ เออโอ้โอเค อ๋อ นี่จะมาทำลายไปล่ะหึ หึ หึ
อ่ะแอแออีอีอ่ะแอแออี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 เลย
<laughs> เว้าเก่งขนาดเลย ว่าต้องหาปีคืออะ เก้าเดือนนี้บ่เหลือ บอกว่าเจ้า บอกว่าเจ้าเลยล่ะ เอามาถิ่มมาพี่ละเอ้ยบอกว่าเจ้าเอ้ยมันสิบ่ได้จังไหนเนาะมาไปกับยาพี่ละบอกเก่งปะเนี่ย เอ้ย เออยังหันไปจมอีกอยู่เออมาอยู่กับยาพี่แหละเด้อมาจมให้ยาฟังเพียมากับยากำยาเพียเออ เฮ้ย โอเคบ่ล่ะ เออบอกเก่งปะเนี่ยบอกให้ยากับปู่ฟังซะเออ เฮ้ยสุดยอดเลย ยอดเลย number one number one เลยให้ป๊าป๊าเบิ่ง ให้ป๊าป๊าเบิ่งว้าวโอเค เฮ้ยโอเคว่าอยู่กับไอเทส โอเค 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 โอเคเลย อืมดูบอกกล้อมรับเลยเนี่ย จะรับแล้วนะเนี่ย จะรับแล้ว
กินนมมาเลย กินบ่กินนมบ่ว่า
อืม มามี่นี่จะรับเลยข้างหนูบอกเนี่ยเออ